สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาดูนะครับนี่ชุด ไดย่าครับผมชุดพรวนดินนะครับ ครับผมสั่งตรงมาจากโรงงานครับก็จะมีฟันเฟืองตัวหนอนนะครับทีนี้นี่คือประกอบเสร็จเข้าไปแล้วทีนี้ตอนดึงออกเราจะไปดูกันจะเป็นลักษณะยังไง ปึ๊บเรียบร้อยนี่ครับ เฟือง9เฟืองร่อง9ร่องนะครับตรงนี้ นะครับ หมายความว่าไอชุดเนี้ย ก็9เฟือง9ร่อง โอเคนะครับ diameter ตัวนี้นะวัด แป๊บหนึ่งวัดปึ๊บ เนี่ยครับ อีก2มิลครบ3เซนนะครับก็คือ28ครับผมตรงนี้ diameter 28 28นะครับ28พอดีเลย28 9ร่องยัดเข้าไปครับค่อยๆยัดเข้าไปค่อยๆยัดเข้าไปปึ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยครับค่อยๆยัดเข้าไป เขาก็จะใส่งานได้ชุบชุบเรียบร้อย ครับผม จังหวะเมื่อกี้เราทำ mark ไว้ประมาณนี้ถือว่าโอเคครับเข้ามาพอดีแล้วก็ยึดน็อตเรียบร้อยใช้งานได้ โอเคนะครับเพื่อนๆครับชุดไดย่าครับ 089 110 3018 ครับผมก็ตำบลบางสีทองอำเภอบางกรวยนะครับครับ ยังไงก็ทักทายเข้ามาได้ครับสนใจสอบถามได้เลยครับครับสวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบาย